ข่าวสั่นคั่นเหตุการณ์นะครับเช้านี้ที่แม่โจ้นะครับนี่ท้องฟ้าใสมากเลยนะครับเป็นวันที่ CME เข้ามากระทบโลกลูกใหญ่นะครับสังเกตพระอาทิตย์นะครับก็สว่างจ้า นะครับสว่างจ้ามาก วันนี้นะครับท้องฟ้าถึงจะมีเมฆมีหมอกแล้วแต่นะครับให้ระวังนะครับ รังสี UV นะครับเขาเรียกตอนนี้ว่า EUV คือ Extreme Ultraviolet นะครับที่เข้ามาอย่างโลกเราเข้ามาอย่างต่อเนื่องนานแล้วนะครับ แล้วดูนะครับวันนี้ว่าปรากฏการณ์ต่างๆจะมีอะไรบ้างนะครับ วันนี้นะครับอากาศปลอดโปร่งมากที่เชียงใหม่นะครับสมอกไม่มีนะครับมองเห็นนะครับมองเห็นภูเขาอย่างชัดเจน นะครับ ดูนะครับ ท้องฟ้าโปร่งโล่งนะครับ มีพลังงานเข้ามายังโลกนะครับกวาดต่างๆให้เรียบไปเลย ลองดูพื้นที่ภาคใต้นะครับภาคตะวันออกและภาคเหนือเฝ้าระวังนะครับพื้นที่บริเวณเกาะสุมาตราเหมือนเดิมนะครับสุมาตราเหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับ